สวัสดีครับ มิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับ วันนี้เข้าประจำฐานแล้วครับ ประจำฐานกับงานครับ งานบุญอัตตะครับ อัตตะเราจะประจำฐานอยู่นี่สองวันสองคืนครับ คืนนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ คืนพรุ่งนี้ครับ ฉายกันสองคืนครับ เสร็จแล้ว ยี่สิบสาม จะเป็นหน้าที่ของหมอลำใหญ่ไปนะครับชมภาพยนตร์กันสองคืนครับ มาถึงก็ลงของกันเลยครับ สถานที่สวยงามครับ ทุ่งนาครับ ตรงโค้งครับ ตั้งโครงลงตู้ครับ ตั้งโครงจอครับ โครงจอลงตู้เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งครับ สถานที่สวยงามเลยครับ สไลเดอร์เด้งดึงวันนี้ เตรียมมาหลายเจ้าเลยครับ เพราะว่าคืนที่สามจะเป็นหมอลำ หมอลำใหญ่ครับ เขาก็มาจองพื้นที่กันนะครับ ส่วนสองคืนนี้ก็ดูภาพยนตร์กันก่อนนะครับ ทีมงานประกอบโครงจอชั้นที่สี่ใกล้เสร็จแล้วครับ อ๋อ นี่แม่ค้าเยอะเลยครับ นะครับ หันหน้าเข้าจอเต็มๆครับ แม่ค้า ใกล้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็มีแม่ค้าครับ แดดร่มลมตกแล้วครับ รอพิธีการฝั่งนู้นครับ ของเราก็พร้อมแล้วครับ รอรันระบบอย่างเดียวครับ
ล้อเลียงผมไปตามท้องหากินให้ทวีสาวผู้สิสาวใจเด้อดีดอกอีลีชาวนาพื้นที่อายคิดถึงแต่กี้อยากมีออกอยู่น้ำคือน้ำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กที่บ่เริ่มน้ำนองสองเฮาเอาน้ำกันของอมกินกับปอมคนแง่อยู่พ้นแต่หลอน ทุกทียังยังคู่จูจีหักกันมาหลายปีที่บ่มีวันเกิดลงเมืองลำ
จะพาลอยแล้วนะระวังนะเว้ย ส่งส่งไปกู เอาสวัสดีรับไป รับชุบอุ้ยตกลงทุนอีกแล้ว ชอบมาชอบมาระวังไว้เด่น ผมไปก่อนนะเว้ย อย่ายืนชงมาให้กูนะเว้ย ขอบใจไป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 อ้าวชงเว้ยแล้วโถ่เว้ย โถ่ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ช่วยไม่เป็นไรวะกูก็ดึงไปก็ได้วะ